ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์เต็ดประจำวันที่ 30 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ หาในงานนี้บายันก้าจีบเอริคเซ่นหลังเจ้าตัวโพสต์ซึ้งขอบคุณผีแดงนะเมื่องานนี้ทางด้านของสโมสรมายอร์ก้าแห่งลาลิกาสเปนตกเป็นข่าวว่าแสดงความสนใจในตัวที่จะคว้ากองกลางอย่างคริสเตียนเอริคเซ่นที่กำลังจะหมดสัญญาจากคณะของฝั่งแมนยูในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ทิศทางทั้งทางทิศทางก็ดูเป็นไปได้ด้วยดีเมื่อแข้งเดนส์บอกเองนะว่าเตรียมจะเขียนบทอันใหม่ในอาชีพของตนโดยการรายงานข่าวจากของโอเคบาอาเบรอัสสื่อท้องถิ่นบอกว่าเอริคเซ่นคือ1จาก3แข้งซีเนียร์ที่แมนยูแจ้งว่าเตรียมจะย้ายทีมเมื่อสิ้นข้อผูกมัด ร่วมกับวิกเตอร์ ลินเดอเลิฟและก็จอห์นนี่อีแวนนั่นทำให้ชาวเกาะเองอยากได้แข้งบริษัทเปรนี้มาเป็นตัวประคองในช่วงซีซั่นหน้าเพราะเปี่ยมล้นประสบการณ์ทั้งฝีเท้าก็จัดจ้านคุณภาพผ่านทีมยักษ์ใหญ่มามากมายจากทางด้านของทัพปีศาจแดงก็เช่นเบรนท์ฟอร์ดอินเตอร์มิลานปสเปอร์และก็อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในมุมมองกองกลางดีกรีทีมชาติเดนมาร์กก็มองการเล่นให้กับมายอร์กาคือความท้าทายใหม่โดยพร้อมที่จะลดค่าจ้างมหาศาลเพื่อจะให้อยู่ในเพดานของสโมสรใหม่ในครั้งนี้ พร้อมกันนั้นเอริคเซ่นเองก็ได้โพสต์ลาแฟนบอลแมนยูทางอินสตาแกรมคล้ายกับบอกเป็นในๆนะว่ากำลังได้ที่ลงใหม่แล้วในครั้งนี้ โดยใครขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่สนับสนุนผมมาโดยอย่างดีโดยตลอด 3 ปีที่ผ่านมาฐานะที่เป็นผู้เล่นแมนยูโพสต์ผ่านบัญชีคริสเตียนอีริคเซ่น number 8 นะฮะนอกจากนั้นยังรวมถึงบรรดาสตาฟลูกจ้างสโมสรที่ได้ดูแลกันมาพวกคุณเองนั้นทำให้ผมและครอบครัวได้รู้สึกได้รับการต้อนรับอย่างดีตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาขอบคุณอย่างยิ่งไปถึง teammate ด้วยมันน่าภาคภูมิใจที่ได้อยู่ในห้องแต่งตัวอยู่บนสนามเคียงข้างกันมันคือเวลาที่น่าอัศจรรย์ใจและผมก็ได้รวมสร้างความทรงจำอันน่าทึ่งนี้ซึ่งจะคงอยู่ตลอดไปขอบคุณจากคริสเตียนเอริคเซ่น เอริคเซ่นนั้นย้ายมาร่วมทีมแมนยูแบบที่ไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 หลังหมดสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดจนครบสัญญา 3 ฤดูกาลลงเล่นไปแล้วมากถึง 107 เกมรวมทุกรายการยิงได้ 8 ประตูในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับอีริคเซ่นนะฮะไปแล้วก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันเรามาดูข่าวประมาณกันครับอะไรยังไงอาโมริมพร้อมจะใช้บรูโน่ การนาโชไม่แคร์กระแสจะชิ่งเมื่องานนี้ทางด้านของบริเวณอาโมริมเฮดโค้ชฝั่งแมนยูรับปากว่าหากผู้เล่นอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสและก็อาริอาโน การนาโชฟิตถึงเกณฑ์จะส่งแข่งพบกับฮ่องกงในวันนี้แต่นั่นว่าเพราะเป็นข้อตกลงที่ทำไว้กับเจ้าภาพโดยที่ไม่สนใจต่อให้ทั้งสองคนเนี่ยเชื่อมโยงว่าจะย้ายออกก็ตามทีโดยบรูโน่ตกเป็นข่าวว่าถูกอัลฮิลาลแห่งซาอุดิโปรลีกตามตื้อด้านการนาโชก็เป็นเป้าหมายของแอตเลติโกมาดริดซึ่งหากเป็นกุนซือท่านอื่นอาจจะเลือกไม่ส่งแข่งเลี่ยงอาการบาดเจ็บรวมถึงผู้เล่นอาจจะที่ขาดสมาธิในครั้งนี้ก็เป็นได้แต่กุนซือในวัย 40 ปีรายนี้มองว่าทั้งคู่นั้น มีมืออาชีพมากพอที่จะรับกับสถานการณ์ในครั้งนี้ได้ยิ่งไปกว่านั้นยังคงมีเงื่อนไขที่ทำไว้กับฝ่ายจัดการแข่งขันใช่แล้วครับผมก็ได้ยินมาว่างว่าเป็นเงื่อนไขกับฝ่ายจัดหากผู้เล่นชุดใหญ่พร้อมที่จะลงสนามห้ามกักเสี่ยงจะส่งแข่งอาเวริมก็ได้กล่าวนะฮะถ้าผู้เล่นพร้อมใช้งานผมจะส่งเขาลงเตะเลยผมเองนั้นพยายามจะกระจายแข้งซีเนียร์เพราะว่าไม่ต้องการจะให้กลุ่มนักเตะหนุ่มลงเพราะว่าในสนามพร้อมกันหมดจะหาทางผสมผสานกันเพื่อให้ดีพอสำหรับการต่อกรคู่ต่อสู้ในครั้งนี้ก็ไม่ทราบดีนะว่าจะให้ใช้ชุดนะฮะลงช่วงไหนบ้างหรือ2คนนั้นลงสนามพร้อมกันไหมยกตัวอย่างเช่นอามัดเดียนโรและก็กานาโชที่เตะ ท้ายเกมเมื่อวันอังคารในเวลาเดียวกันซึ่งทางด้านของการสร้างสมดุลแก่ทีมถ้าพวกเขาฟิตมากพอเราจะได้ลงเล่นในครั้งนี้ เราเองต้องให้ความนับถือทุกคนที่นี่อย่างสุดหัวใจแฟนบอลที่มารอชมในสนามต้องคำนึงถึงเรื่องนั้นในการเลือกผู้เล่นส่งแข่งขันโดยการนาโชเองเพิ่งจะถูกแฟนบอลมาเลเซียนะฮะแสดงมารยาทที่ไม่ดีใส่ระหว่างร่วมกิจกรรมแจกลายเซ็นด้านอามัดเองก็โดนด่าถึงคุณแม่จนต้องแจกนิ้วกลางให้กับแฟนบอลปากมอมในครั้งนี้ไปแล้วแต่ผมเป็นว่างานนี้เรียกว่าต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะมีข่าวกันทั้งหมดเลยก็ว่าได้เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงนาโปลีของเงินบวกกับทางด้านของฮอยลุนแลกกับโอซิเมนจะได้ไหมเมื่องานนี้เรดิโอคริสนะฮะของนาโปลีรายงานข่าวว่าทีมแชมป์กันโชเซเดียอิตาลียื่นข้อเสนอไปยังฝั่งแมนยูของเงิน 40 ล้านปอนด์ อยู่บวกกับทางด้านของบราซุสฮอยลุนเพื่อจะแลกกับตัววิกเตอร์โอซิเมนในครั้งนี้โดยปีศาจแดงเดินหน้าเพื่อจะหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่มาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ผ่านมาทีมก็มีข่าวกับหลายคนโดยในรายของเรียมดีลฟกองหน้าอีสวิททาวที่เตรียมไปย้ายไปที่เชลซีในขณะที่วิกเตอร์โยเคเรชของสปอร์ติ้งลิสบอนดูจะย้ายไปที่กับทางด้านของร่วมเล่นกับเวทีที่อยู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซะมากกว่าโดยวิกเตอร์โอซิเมนก็ดูเป็นเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ต่อเนื่องนะฮะนักเตะอาจจะต้องย้ายทีมและก็นาโปลีเองก็ต้องการจะขายโดยมีการเปิดเผยนะว่านักเตะได้มีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ 75 ล้านยูโรสำหรับสโมสรนอกอิตาลีจากการรายงานของสื่อจากเนเปิลระบุเลยนะว่าแมชฮาการีฟผู้ในการฝ่ายเจรจาฟุตบอลของแมนยูเดินทางไปยังอิตาลีเพื่อจะหารือกับพนักของออเรลิโอ เดอะบรันติสเจ้าของนาโปลีและก็โจวานนี่นันนาผู้อำนวยการการกีฬาของโอซีเมนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเจ้าตังสาวนะผมก็ระบุเลยนะว่าทางด้านของนาโปลีต้องการตัวบรัสซุสฮอยลุนบวกกับเงินประมาณ 40 ล้านยูโรจากแมนยูเพื่อจะแลกกับโอซิเมนซะมากกว่าโดยนาโปลีนั้นประสบความสำเร็จอย่างสูงกับการที่จะดึงสกอตต์แม็กโทมิเน่จากทางด้านของฝั่งแมนยูมาเมื่อสุดซัมเมอร์ที่แล้วและเขาก็คือคนสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์การโชว์เซเรียอาซีซั่นนี้มาครองพร้อมกับคว้าตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะงานนี้นาโปลีอาจจะมองเห็น มูลค่าของตัว ทางด้านของบรัสฮอยลุนก็เป็นได้ถ้าต้องการจริงก็เอามาแลกกันได้ไหมบวกกับเงิน40ล้านยูโรนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไงเอเจนต์บรูโน่โพซาอุดิอาระเบียคุยกับอัลฮิลาลแต่ว่ายังรอข้อสรุปในครั้งนี้ยังไม่ได้นะเมื่องานนี้มิเกลปินโยนะฮะเอเจนต์ส่วนตัวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางของฝั่งแมนยูถูก ถ่ายภาพได้ว่าเดินทางไปที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียคาดเพื่อจะหารือขั้นท้ายๆกับสโมสรอัลฮิลาลซึ่งจะร่วมงานแต่เวลานี้ยังคงไร้ข้อสรุปนะโดยการรายงานข่าวจากสปอร์ตเมลบอกว่าบรูโน่เหมือนดั่งสินค้ามูลค่าที่ต้นสังกัดอาจจะพิจารณาขายเพื่อประคับประคองสถานการณ์เงินของทีมหลังจากที่พลาดหวังไปเตะแชมเปี้ยนลีกในช่วงหน้าซึ่งแข้งวัย 30 ปีรายนี้ก็เข้าใจสถานการณ์ของตนเองในครั้งนี้เป็นอย่างดีพร้อมที่กับรับทุกความเป็นไปได้ก็จนกว่าจะมีคำสั่งสุดท้ายออกมามิดฟิลด์โปรตุเกสก็ขอปฏิบัติตัวอย่างมืออาชีพเตรียมจะนำทัพเตะทัวร์พรีโพสต์ซีซั่นส่งท้ายในเกมพบกับฮ่องกงในวันนี้ โดยหลังจากที่อัลฮิลาลนะผมขีดเส้นตาย 72 ชั่วโมงขอความชัดเจนจากบรูโน่จะรับสัญญาจ้าง 3 ปีกับเงิน 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์รวมโบนัสไม่ต้องเสียภาษีด้วยซึ่งคาดคะเนมูลค่าแล้วเดียวรวมทุกอย่างนั้นจะอยู่ที่ประมาณ200 ล้านปอนด์หรือไม่นั้นล่าสุดตัวแทนของกัปตันแมนยูก็ดิ่งไปพบกับทีมงานของอัลฮิลาลยังโรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงริยาชเมื่อช่วงคืนวันพฤหัสบดีในท้องถิ่นเพื่อจะหารือขั้นท้ายๆก่อนจะสรุปออกมาว่าแจ้งสาธารณะว่าจะเอาหรือไม่เอาโดยแหล่งข่าวอ้างว่าทุกอย่างเป็นไปในทางบวกนะแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆลำดับต่อไปคือการเจรจาระหว่างสองสโมสรเพื่อตกลงค่าตัวในครั้งนี้โดยค่าจ้างใหม่ของบรูโน่เพิ่มจากเดิม3เท่าตัวเพราะว่ารับอยู่ที่แมนยู 2.8 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ในครั้งนี้นั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่าไปอยู่นู่นนะฮะค่าตัวเนี่ย สูสีกับโรนัลโดเลยก็ว่าได้เป็นใครใครจะไม่ไปนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อมองต่างมุมซะหน่อยเมื่อแกรี่ชี้แมนยูจบซีซั่นมือเปล่าอาจจะเป็นผลดีกับสโมสรในอนาคตก็เป็นได้โดยปีศาจแดงแมนยูทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ต้องพบกับฤดูกาลที่น่าผิดหวังหลังจบอันดับที่ 15 ในฤดูกาล 2024 แถมยังต้องชวดแชมป์ยูโรปาลีกอีกหนึ่งรายการอย่างไรก็ตามนะครับผมแกรี่เนวิลตำนานของแข้งสโมสรที่ผันตัวมาเป็นกูรูลูกหนังให้กับสกายสปอร์ตออกมาชี้ว่าการที่อดีตต้นสังกัดจบฤดูกาลด้วยมือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องดีต่อสโมสรและก็บอร์ดบริหารก็เป็นได้การที่พวกเขาพลาดแชมป์ยูโรปาลีกในครั้งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีต่อสโมสรก็เป็นได้มันอาจจะเป็นจุดที่ตกที่สุดในที่ทุกคนในสโมสรพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะแก้ไขมันในครั้งนี้ เวลาที่คุณชนะในเกมนัดชิงชนะเลิศนั้นและก็ได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นมันอาจจะกลายเป็นว่าทีมเรานั้นอยู่ในสภาพโอเคแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยสถานการณ์ตอนนี้มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ผมหวังว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสักวันหนึ่งแมนยูจะกลับมาประสบความสำเร็จได้อดีตแบ็คขวาปีศาจแดงคนนี้ก็ได้กล่าวเปิดใจในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ